อืมวันนี้นะครับ เราเอาวัวกับควายแล้วก็ม้ามากินหญ้ากันนะครับ วันนี้ นี่นำทีมโดยเจ้าสไปเดอร์แมนไปเลย ไป ไปเลย มาแล้ว เดี๋ยวเร็วเร็วเร็วเข้าไปกินหญ้าไปไหนให้ไปไหน อืมไป นะ เริ่มกินแล้วเริ่มกินแล้ว กินเลยเอากิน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 ให้อิ่ม หมดแรง เอา หัวทิ่มหัวทิ่ม
มากินหญ้าทางนี้ดีกว่า หญ้าสีเขียวเนี่ยลี่
พี่ก็ถือเคียวรอแล้ว
<laughs>
พี่ก็ตัดหญ้าให้ <laughs>
นี่โอ้โห
โอ้โห
ของโปรดเลยนะเนี่ย
กินหญ้าแล้ว
อ่ะอันนี้เอา
นี่โอ้พี่ใจ้ดีเอาเอาหญ้ามาป้อนด้วย
โอ
โอ้โห อร่อยมากเลยพุงกลางอะเนี่ย
ไปแล้วอิ่มแล้วก็หนีแล้วทีนี้
อิ่มแล้วขอเดินทางไปหาพี่วัวพี่ควายตัวจริงดีกว่า ไปเลย
ครับ ไปแล้วกลับบ้านแล้ว
ขอตัวไปหาพี่วัวพี่ควายตัวจริงก่อนนะ บ๊ายบาย ครบไหม
<laughs> อ้าวเจ้าวัวตัวนี้ยังยังไม่อิ่มโอเคเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ